ผมโมด168 lovecar นะครับ วันนี้จะพามาชมผลงานการเคลือบเซรามิกจากทางร้านเรานะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมา 40,000 โลแล้วละครับ แต่หลังจากเคลือบเซรามิกจากทางร้านเราไปโมด กล้าพูดได้เลยว่ารถคันนี้จะสวยใสเงางาม มากกว่ารถใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งออกจากโชว์รูมมาแน่นอนครับ มาชมผลงานกันเลยครับ
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
DJ Torrance on the mix.
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul.